หัวข้อแรกนะครับ ปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับ ปรับแก้กรดปรับดิน แก้กรดยังไงนะครับ เดี๋ยวให้คุณต้นอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวนี้
ปูนขาวกับโดโลไมต์ใช้ทำอะไรครับ
ครับ
เกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สองตัวเนี้ยในการปรับความเป็นกรดของดิน คือเนื่องจากว่าดินเนี่ยที่เราใช้ในการปลูกต้นพืชเนี่ยเขามีความเป็นกรดหรือด่างอยู่
Okay.
นะครับมันก็เลยต้องมีการปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้อยู่ในค่าของดินที่เหมาะสม
ครับ
อย่างความเป็นกรดเนี่ยก็คือตั้งแต่1ถึง6เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกรด7เนี่ยเขาเรียกว่ากลาง8ถึง 14เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นด่างละ
ครับ
ตัวเลขยิ่งมากยิ่งเป็นด่างมาก ตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งเป็นกรดเยอะ คราวนี้พืชเนี่ยส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เขาจะเจริญเติบโตได้ดีอยู่ในช่วงของตัวเลข5ถึง7 5 ถึง 7ดังนั้นความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ในช่วง5ถึง7เนี่ย
5 ถึง 7ครับ ครับ
เราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยต้นพืชจะสามารถเอาไปใช้ได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อความเป็นกรดเป็นด่างของดินเขาไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วง5ถึง7เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการปรับวัสดุที่เขาเลือกใช้ส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือ2ตัวนี้แหละก็คือปูนขาวหรือโดโลไมต์
ครับ
ก็คือใช้แบบไหนก็ได้ แต่วันนี้ผมจะอธิบายในมุมของว่าแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง นะครับแล้วก็การเลือกใช้ให้เหมาะสมควรเลือกตัวไหน
ครับ
ถ้าดังนั้นผมขออธิบายในเรื่องของปูนขาวก่อน
ครับ
เห็นค่า pH ไหมครับ
ครับ
pH 12 ถึง 14 คือความเป็นด่างที่แก่จัดเลย
ครับ
เป็นด่างรุนแรงอะครับพ่อหมอ
ครับ
อันนี้คือลักษณะของปูนขาว ในปูนขาวก็จะมีธาตุอาหารรองอยู่ตัวหนึ่งก็คือแคลเซียม
ครับ ตัวแคลเซียม
คราวนี้เรากลับมาที่โดโลไมต์ทางด้านขวามือ โดโลไมต์เนี่ยมีค่าความเป็นด่างอยู่ที่8ถึง10 เป็นด่างอ่อนกว่าทาง
ครับคือต่ำกว่าของทางฝั่ง pH 12 ถึง 14
Okay.
ครับ แสดงว่าโดโลไมต์เนี่ยเขามีความเป็นด่างน้อยกว่า แต่ข้อดีของโดโลไมต์เนี่ยมีธาตุอาหารรองอยู่2ธาตุครับ ก็คือแคลเซียมและแมกนีเซียม ในเรื่องของธาตุอาหาร รองเขามีมากกว่าปูนขาวเห็นไหมพ่อหมอ คราวนี้เรามาดูข้อดีฮะของปูนขาวกัน คือสามารถแก้ดินที่เป็นกรดครับได้เร็วเลย ได้เร็วหมายความว่ายังไง เนื่องจากตัวเขาเป็นด่างจัดไงพอด่างจัดๆเนี่ยลงไปสะเทินกับกรดเนี่ยค่าความเป็นกรดเขาจะสะเทินได้เร็วครับและแรงกว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาละลายน้ำง่ายด้วยตัวปูนขาว
อืม ครับ
อันนี้คือข้อดีของเขานะ
ครับผม
เราไปดูข้อดีของโดโลไมต์ด้านขวาครับ
ครับ
ข้อดีตอบความเป็นกรดได้ไหม ได้เหมือนกัน เห็นไหม แต่อาจจะไม่แรงและเร็วเท่าปูนขาว แต่ข้อดีของเขาที่มีมากกว่าปูนขาวก็คือเขามีแมกนีเซียมไง แมกนีเซียมช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสง
เพราะว่า ครับ
นะครับทำให้พืชมีใบที่สีเขียวเข้ม
ครับ
น้ำยางก็จะเยอะ ข้อดีอีกตัวหนึ่งก็คือโดโลไมต์ราคาเขาจะถูกกว่าปูนขาว ในเรื่องของราคานะถูกกว่าครับ
ถูกกว่า ครับ
คราวนี้ฟังข้อดีไปแล้ว เรามาฟังข้อเสียด้วย ข้อเสียของทางด้านปูนขาวครับตัวนี้แบบที่ผมบอกก็คือราคาเขาจะแพงกว่า
ครับ
ความเป็นด่างด่างจัด
ครับ
เอ๊ะทำไมอาจจะมีคำถามทำไมด่างจัดอยู่ในข้อเสีย คือด่างจัดอะเวลาเอาไปใช้เนี่ยมันต้องระมัดระวัง ใครไม่ทราบวิธีการใช้หรือใช้ผิดวิธีเนี่ย โอกาส จะเป็นโทษก็มีสูง ส่วนโดโลไมต์ฮะข้อเสียของโดโลไมต์คืออะไรฮะ แก้ความเป็นกรดได้ช้ากว่าปูนขาว สรุปเนี่ยการนำไปใช้เนี่ยเราจะไม่บอกนะว่าอย่างไหนดีกว่ากัน เลือกใช้ตามคุณสมบัติน่ะจะดีที่สุดนะครับ คราวนี้มันจะมีข้อแนะนำในการนำไปใช้ อย่างปูนขาวเนี่ยเราไม่ควรเอาปูนขาวไปใช้ในขณะที่เราปลูกพืชอยู่
ครับ ปลูกแล้วคือไม่แนะนำให้ใช้แต่ว่าก่อนปลูกใช้ได้
ถูกต้อง ส่วนการใช้โดโลไมต์เนี่ย
แล้วที่
เนื่องจากว่าเขาเป็นด่างไม่รุนแรง การใช้เนี่ยจึงสามารถใช้ในแปลงที่มีพืชอยู่ด้วยได้ ตัวนี้จะเหมาะกับยางพาราในเรื่องของการใช้โดโลไมต์เนี่ยแนะนำตรงนี้ครับว่าให้ใส่เดี่ยวๆเลย อย่าเอาไปผสมอย่างอื่น เช่น อย่าเอาไปผสมกับปุ๋ยเคมี มันมีปฏิกิริยาต่อกันครับ เดี๋ยวความเป็นประโยชน์ของปุ๋ยเคมีมันจะลดลง แต่สามารถเอาไปคลุกผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ได้ แล้วก็หว่านได้ ดังนั้นในสวนยางผมสรุปตรงนี้ว่าใช้โดโลไมต์ดีกว่า นะครับ